ว้าวทีวีมีโอกาสสูงถึงร้อยแปดสิบได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะที่นี่เราเพิ่มความสูงจากความต้องการของเด็ก
งั้น you แข่งกันว่าใครจะได้มากกันใน สาม เดือน ผู้ชนะอยากได้อะไร
หนึ่งหมื่นบาท อะไรที่ทำให้กระดูกปิดเร็วแล้วก็หยุดสูงเร็ว ตื่นสายความเครียดการใช้มือถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
คือ
เพราะว่าปัจจุบันเด็กใช้มือถือเยอะ และโดยเฉพาะการที่เล่นมือถือหลังหนึ่งทุ่ม จะทำให้ระบบ Growth Hormone ทำงานได้ไม่ดี
ทำไมเล่นมือถือหลังหนึ่งทุ่ม Growth Hormone ไม่ดีเพราะอะไรครับ คอยื่นมาจากการเล่นมือถือแน่นอน
ใช่ ดังนั้นเนี่ยเราเจอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเด็กปัจจุบันนะคะ มีปัญหาแบบนี้
อยู่ดูยืนแล้วมันท่ามันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
คนนี้น่าจะทำสัก สามสิบสอง เซน
โอ้ก็จะสูงกว่าลุงภายในสองปี
เสกร่างทองให้กับน้องๆด้วย
ฮะ
คุณเป็นไหม อยากดูแลสุขภาพ แต่ไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหน ลองมางานนี้ Life Expo มหกรรมสุขภาพแห่งปี ที่รวบรวมไว้ให้ทุกศาสตร์การดูแลร่างกายและจิตใจ แถมยังจัดเต็มกว่า หก โซนคุณภาพ Life Coach รู้จักตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจผ่าน Immersive Experience Life Wellness มาค้นพบความสมดุลของชีวิต ผ่านประสบการณ์ไลฟ์สไตล์ที่ทั้งสนุกและได้เรียนรู้ Life Stage เวทีที่เติมแรงบันดาลใจของชีวิต Life Skill เรียนรู้ทักษะชีวิตผ่านกิจกรรม Workshop Life Partners เปิดโลกนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุขภาพ Life Market อัปเกรดชีวิตด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ มาร่วมหาตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า Come explore the better you สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ ยู โอ บี Life M Sphere ลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรี